ไลฟ์สดแบบมือโปรแบบไม่ต้องงอคอมกับ สิบเจ็ด ฟีเจอร์ของเจ้า Cadothy Amaze ห้า Pro มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ไลฟ์สดได้ความละเอียดของภาพสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เพราะมาพร้อมกับกล้องและเลนส์ของ Samsung สามารถตัดพื้นฉากเขียวได้ทันที ช่วยเปลี่ยนห้องประชุมหรือร้านค้าก็ได้ ไม่ต้องจัดฉากจริงให้เหนื่อย โหมด Beauty หน้าใส ปรับรูปหน้า แต่งหน้า ใส่ฟิลเตอร์ได้ครบ แม่ค้าออนไลน์เนี่ย love สิ่งนี้ โฟกัสไวเวอร์แค่ ศูนย์จุดศูนย์สาม วินาทีเท่านั้น หยิบขึ้นมาปุ๊บ ชัดปั๊บ ไม่ต้องรอลุ้น แบตเตอรี่อึดถึง หมื่น มิลลิแอมป์ไลฟ์สดได้ต่อเนื่อง สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือเสียบปลั๊กใช้ยาวๆได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เครื่องไม่ร้อนเพราะมีพัดลมในตัว เชื่อมต่อเสถียรทั้งสาย แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า และ Wi-Fi ไลฟ์ที่ไหนก็ลื่น สามารถต่อ Line In ได้ สอง ช่อง ทั้งไมค์และเครื่องเล่นเสียง แยกกันอิสระ โหลดแอปผ่าน Play Store ได้เลย ใช้งานง่ายเหมือนแท็บเล็ตแรงๆ ใส่สติกเกอร์และเทคตกแต่งหน้าจอได้สดๆ ผ่านแอป ซี ซี ในเครื่องเลย มีปุ่ม Sound Effect เสียงหัวเราะปรบมือ หรือจะเปิดเพลงจาก Spotify ประกอบไลฟ์ก็ได้ สายสอนพิเศษออนไลน์ต้องชอบ เขียนหน้าจอได้เลย เลือกสีปากกาได้ตามใจ เขียนลื่นเหมือนใช้กระดาษไวท์บอร์ด สามารถต่อกล้องเพิ่มได้อีก สาม ตัว รวมในเครื่องเป็น สี่ มุมมอง สามารถตัดสลับไปมาได้เหมือนสตูดิโอใหญ่ ใช้มือถือเป็นกล้องเสริมได้ง่ายๆ ผ่านแอป X Remote รองรับทั้ง iOS และ Android พรีเซนต์ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ในตัว เลือกหน้าได้เองสะดวกมากสำหรับติวเตอร์ออนไลน์ หากเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบลืมบท ตัวนี้มีระบบ Teleprompter อ่านสคริปต์บนจอได้เลย หมดปัญหาอาการ dead air คิดบทไม่ออก ขยายภาพเต็มจอ พร้อมระบบ Picture in Picture พรีเซนต์งานไป เห็นหน้าเราไปด้วย ไลฟ์พร้อมกันได้สูงสุด สี่ แพลตฟอร์ม ยิงยาว เครื่องเดียวจบ เครื่องเดียวทำได้ขนาดนี้ สายไลฟ์สดห้ามพลาดครับ